ทำงานขัดใจน้องสาวกู กูตัดเงินเดือนเลย ทั้งไอ้เปียกไอ้พูนแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้า มันขโมยไปเสียแล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ มึงเอาไปไหนเปียกครีมพร น้องก็ซื้อไว้ทาหน้า ฮะ กูพาไปทาไข่ ครีมทาหน้าพาไปทาไข่ ทาไซ เห็นในโทรทัศน์มันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เด้อ ว่าใจตาลับเลยยังกดอยู่เลย บ้านี่
มันไม่รู้เรื่องอะ คนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจ มันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อไอ้เปียกนี่อย่าไปแหลงน้องเออ มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหน งานไม่ทำไอ้เปียก ไปในหลาดเลย จะเดินในหลาด แต่ว่าเห็นเข่งกล้วยแม่ค้าตั้งแล้วก็ลงไปนอน นอนเลยโทรศัพท์ ไปโทรศัพท์ใส่ในเข่งกล้วยไอ้บ้า โทรศัพท์ปักตัวในเข่งกล้วย มาโร เห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้นาทีไม่แพงแรง ให้ใช้เลขหมายในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวอะไรกับกล้วย แล้วถึงกล้วยพ่อมึงเป็นลายเหรอ มันคนละเรื่องไอ้บ้าเออ ไอ้นี่ก็แหลงว่าเครือข่าย ไอ้นี่ก็ข่ายทั้งเครือ เถียงอีตายอ้อ หวนแม่เอ้ยแม่ เลยชอบนักหนาเขา ขี้ลัก อย่าไปค้าขโมยเขา ไอ้เปียกรู้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย ของในเซเว่นไอ้เปียกลักบ่อย มันไม่ว่าไรกว่า ไม่ว่า วันนั้นกูเข้าไปลักปลาป๋อง ลักปลาป๋องเนียดเอว พอเดินออกอีสาวมันว่า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปลักเหล้านะ หรอยขนาดเข้าไปลักปลาป๋องยังเชิญเลย แต่ว่าของลักมาดีจริงมันปลาทันวะ แม่มปลาป๋องนั้นลักมาป๋องนึงจะยังยั่วดักบอง น้ำดำเปล็ด ปลาป๋องหรอย ไม่รู้เขียนว่าเบอร์ดี้ กูจ้าปลาป๋องรุ่นใหม่ อัน ไม่เยอะบองเดียวเลยมึงวะ จริง กูโบเทใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวกวาดเลยก็ไม่มีเยอะ ซองเลยในป๋องก็ไม่มี ไอ้ลูกกันเหนื่อยก็เปอกู เทตำปลื้อกูว่าอย่างแต่น้ำก็กิน ควันดีปลีบีบต้มนาว ควันว่าหอม ใจอะยำปลาป๋องกูนะ ลูกร้องที่กินข้าวมันหิว กูตักปลาป๋องนั้นในเจ้าข้าวให้ลูกคนละ 2 ช้อน 2 ช้อน 3 คืนเดี๋ยวเดินรุ่งลูกกูไม่นอนเลย เพื่อพูนแก้ว นอนกับเปรตไรกับมึงยำกาแควให้ลูกกินเข้าไปแล้ว เบอร์ดี้อันกาแควแล้วไม่ใช่ปลาป๋อง กูว่าใจน้ำดำเปรต
ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็ไปยืมเบี้ยท่านสัก 500,000 สัก 5,000 ใช่อะ ลูกพารถไปชน ถึงทีนี้ผมเตะยืมใครเลย น่าจะนะ มันมาไม่ยืมเบี้ยส่วนตัวหรือที่ตันอย่าเลี่ยมปอที่ ตัวนี้ให้หรือไม่ให้ แต่ตัวไหนตันปลอดภัยแต่ถ้าไม่ให้จึกตัวเลย ให้หรือไม่ให้ มันปลนแล้ว
มันเก่งนะมันโรว่าเปือนกว้างอยู่ โรเปือนน่วมดังกีดกีดกีด กันกับโบย เราดังดัง ไอ้ร้อยก็เปียกสัญญาณกันกับโบย เหมือนนุ่มเมียกูในกูใช้สัญญาณกันกับโบย ใช่กับไอ้ร้อยตุ้งโกรกแรก พอใกล้เดี๋ยวแต่งดังมันเล่นก็โยป่าจาก เทียบแล้ว ทำไรให้มันนานแหละลูกมันย้อนนี่กวางอยากนี่ ให้มันโรป่าจ้า เพราะมีอัดรำดูรากับเตอนี่ครับไอ้เปียกมึงลองว่าไอ้รับบทคุยว่าเป็นดูราลองเลยที่ ไอ้อาจารย์ดูรา โอเดแม่เดเดวลุยจะก้าวนะมานัง หนังตา รับปอมึงหนังตา ดูรามต้องรับมันก้าวตา อีหนังก็หนังก็ฝากบอกกูกันแล้ว กูไม่ใจดูรา มึงกูนักร้อง เพลงร้อยร้องได้เพลงจำโยร้องยากไม่ยากเพลงนำจุบอย่างดังเลย ร้องเพื่อเพลงนำจุบกินก็จุ่มไม่กินก็จุ่ม ไม่กินก็จุ่ม แต่อยากกินไอติมเอาจากล็อกรักพูดลวกเทยังเพไม่เบื่อโลกคือต้องจุ่มนั่งกันเป็นกลุ่มจะกินก็จุ่มอ้าวไม่กินก็จุ่ม นักกุยตายโหง ไม่เจียงเพลงไอ้ร้อยเพลงน้ำจุบ นี่ ดังอีไต ร้องได้เปรียกเพลงจะนัดจริงกูชอบเพลงโกโก้กูจะจากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเรามาตายกัน เพลงนี้ร้องจอย เมียกอบโจตายโหง คนใจถ้าร้องเพลงนี้เมียได้ผัวเฮินไหมแหละ เมียเลิก ในเลิกตุ่มน้อยมึงร้องเลยกูบอกให้ว่าเลิกตุ่มน้อยจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเรามาตายันในเลือกตุ่มน้อยร้องไปตาก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใครกัน จนตะวันตกดินน้อยเลือกเพื่อร้องไปตา กลับบ้านเดินเคียงอันได้แค่เลิกแล้วเมียสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นอันแรกเมียเลิกตรงนั้นได้คนใจอ้าว ที่ใครตายแล้วกันแล้ว อ๋อร้อยเพลงไอ้เปียกอะไรนะ อ๋อนี่เพลงต้องร้องเปรกๆถ้าไม่เปรกไม่ดัง ไม่ดังเลยนะอาจารย์ มึงแลยิ้มร้องเดียวยิ้ม อาสยามก็วงเล็บไปแล้วนักร้องเขาโปรดิวเซอร์จะต้องสั่งให้กลาง ถ้าไม่กลางไม่ดัง ร้องเพื่อกลางฟังกูหน่อยว่า
แฟนฉันมีแต่ก็มันไม่มี หนึ่งในรอบปีโชคดีจึงได้เจอ สถานะฉันจะเนียนนั่นละ
ยังวงวอกวงวอก วนเวอร์ไม่ใช่วงวอก
รำคาญนักหนา พ่อมึงไปไหนแล้ว
ลงไปบ้านแม่ไม้หนัง
แม่ไม้ไหนหัวได้แล้ว
แม่ไม่จะรู้เลยอยู่โบมันเปรต อยู่ในวงไปนะพอแกจีบคนอื่นบ่ได้ อยู่มันปลาหมูแม่กลัวเลย จริง
พ่อมึงไปไหนแล้ว
ไปบ้านแม่ไม้แม่ไม่จะรู้ว่าพ่อมาก้อนแกป่านหน่วยเป็นหน่วยรู้เองแล้วนะบ้านแม่ไม้นะ พ่อแกทำให้โจ้กับแม่ไม้กัน
ทำไมได้ ทำไรกับแม่ไม้ตัวเดียวมึงคอยเล่าให้ผมมึงมาเดี๋ยวมึงเล่านะเดี๋ยวกูเหลือร่วมมันออกสักที ให้ผมมึงมาเดี๋ยวมึงเล่าตัวเดียวใจ รำคาญแม่เอ้ยได้รู้ได้พ่ออยู่กันไม่มีความหมาย มันไม่อยากรู้ว่าอยู่เพื่อกินเพื่อตอนเดียวให้ผมมึงมาพอผมมึงมาตอนเดียวมึงเล่าเลย ได้รู้สักทีวันนี้
มาโนไปมาโน มา ม่อนก็ยังเป่าก็ยัง
ไม่ตายห้องทีเอ้ยเปรต รู้จักเวลามั้งไอ้ครับป้านึง กี่วันแล้วที่ไปเที่ยวไม่รู้จักรู้เรื่องมากาแช่กาดำกาควายอยู่หน้าที่ถูกที่ถูกยังหน้าที่เมียทำให้ไม่เกิดในพุทธรานะ
โอ้ อยากแก้เพลงตา แม่มเรามาถึงรับการบ้านไม่ทันเลย
รำคาญนักหน้าเที่ยวแต่ไม่เป็นเลยนักหน้า รู้ไว้นะนะ ปุ๊บตายห้องแม่กูด่านะ
โอ้ยเลย
ทำหน้าที่พ่อมึงเกิดได้เหลือมาไม่ตายห้อง ขาพ่อรถมึงเกิดพ่อเดือนไหมขาเจมึงเกิดเชี่ยมังไหมอยู่กับกูอะ ทำไรไม่มีความหมายอยู่ทำเพลอะไรมาได้อะ ไอ้ตายห้อง
ไอ้เจ๋งมันโซ่กับเมียวะ ที่ยืนอย่างนั้นไม่ใช่ว่ากลัวตั้งสมาธิเดี๋ยวมันจัดเป่งเป่งเป่ง มึงไม่ต้องย้อนนะนู่นเลยคนเหมือนกู ตึงย้อนก็มากขึ้นโอ้ กูโจ้มึงไม่ต้องย้อนกูจัดน่ะแล้ว มึงเลยแต่ตัวตันให้เมียกู โจมตาหยัดแม่ไม่เจตบโต๊ะอ้วมตาอิด ได้เมียร้อย
รำคาญแม่เอ้ยไอ้บ้านนี่ก็เมื่อในการบ้านไม่ทำมาเถอะ เดี๋ยวนักหน้าปลำเหลืองเบลอ รำคาญ ไปไหนแล้วต่อเดียว
แม่
กลางคืนเที่ยวเดิน เดินทำเปรตไรมึงอะ ไม่รู้จักอีนอนกลางคืนไปทำไรอะ กับพวกวัยรุ่น
ไปตะขูดล้อแม็ก
ทำไมได้มึง
ต้มต้ม
เล็กไอ้เปรตนะ กลางคืนไปเที่ยวเดินในเปลว ไปเดินทำบ้ามึงเออ
เอาขี้เถ้าเลย ต้มต้มหรอยนาย
รำคาญแม่เอ้ย พอลุงมุนพอศพเดือนใหม่ไม่ได้เที่ยวเดิน นี่ร้องให้ตายอะ กินก็ไม่ได้เท่าศพ ล้อแม็กก็มึงไปขูด แม่เอ้ย
แม่ ขอตังค์ 20
ขอพ่อมึงเหรอ
พ่อ ขอตังค์ 20 ขอแม่มึงลูก แม่ 20
ขอพ่อมึง
แล้วก็ใครยังไงนะ ตายเสียดีกว่าเกิดมาเป็นลูกไอ้โบเปรตนี่ ลูกไม่มีความสุข ไม่เคยเอ็นดูลูก อีแม่เปรตได้
อย่าเย้ยเรื่องเพื่อน อย่ามาหรอย จิตจี้มีม คนเราแม่เอ้ย แม่พูดด้วยความดี แล้วไงปลอๆ ปากหน้า ปากอีมากู้กัน มึงใหญ่มาแต่ไหนอะ จิตจี้มีม ทำได้ไรหลายเบามัน จิตจี้มีม จิตจี้มีม แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อนเบา มาผมมายอนี่ อย่ามายอกับกู กูคนหัวขาด เนี่ย อย่ามายอ จิตจี้มีม ขอโทษครับ ไม่พรือ กับมึงกูไม่เกลียด กูเกลียดไอ้ตัวยืนหลังดู ยืนเปรตพรือไม่บอกเพื่อนว่ารถอีชน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูเล่า ก็อ่ำ บ้าหลายบ้านกูเลย เกิดมาให้ใจให้เปลืองงบที่กิน จิตจี้มีม โอ้ พ่อบ่าวอย่าด่านะ กูโมโห กูตบก่อน แยม และเราเป็นเด็ก ด่าเอา ด่าเอา แยม แม่ไม่ใช่ของด่านะ แม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูแก แม่ทรมานแค่ไหน กูแหละเกิดกูหนักตั้ง 9 โล 8 อย่าด่ากัน แยม ให้ได้หลายเปรตโน่นตีแยมกูนะ ให้โน่นจิตจี้มีม ให้ตีแยม ตึงกูอยู่กลาง เย็ดแม่ เนี่ยก็ยาย เย็ดแม่ 30 บาทไม่มีปัญญาซื้อกันดูอย่างละ เย็ดแม่ อ้าว อยู่เฉยๆ ล่ะ บาท ควรไม่เลิก
อย่ารบกันพี่หลวงเอ้ย เอ็นดูเถอะ คนเรามีอะไรเคลียร์กันนะหลวงนะ พี่หลวงนู้นก็อย่ารบนะพี่หลวงนะ
กูเว้นกับมึงไงบ่าว ขวาป้าตะเมกับมึงกูตบ แยม จิตจี้มีม เย็ดแม่ อ้าว มึงอยู่เฉยๆ ให้ได้ติดด่าเด็กเอาไปขว้างมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปเลย มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันในรูปหนังหลวงอย่าตื้อ เห็นไหม ใช่
พี่หลวง
เออ
พี่หลวงชื่อพรือพี่หลวง
ชื่อเท่ง
ไอ้ยะ หรอยมาพี่เท่ง
ผมชื่ออะไรหลวง อ๋อ มึงมาแต่ไหน แล้วกูพรือรู้
ไม่รู้อยู่พรือไม่รู้จักชื่อผม เติ้นชื่อเท่ง
เออ
เติ้นชื่ออะไรพี่หลวง
ชื่อหนูนุ้ย
เออ มัน ผมชื่ออะไรวะ
ยังไม่รู้ อยู่เมืองไหนอะมึง
อ๋อ เออ ชื่อขวัญเมือง ลืม
อ๋อ บ้า ก็จะได้รูปหรอกกู นั่นจะอุ้มอยู่
พี่หลวงชื่อเท่งนะหลวงนะ
เออ
เราเป็นเกลอกันวะนี่หลวง
เกลอใคร
เติ้นเป็นเกลอกับผมแหละ บายใจเลยหลวงเอ้ย กว่าบ้าเนี่ย เลือดไปนี่ ผมรักเห็นเติ้นแล้วผมตกใจกว่าบ้านี่
มึงนี่เป็นเกลอกับกู
ครับ ไปเที่ยวบ้านผมมั่งนะหลวง ผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกขี้พร้า 20 ไร่ หลวงไปไหม ผมให้ขี้พร้าสองสอบนะหลวงนะ ให้ขี้พร้าหลวงสองสอบ เรามีอะไรเราแบ่งปันกัน คือว่าหลวงเอาขี้พร้าไป หลวงได้พาไปต้มไก่ ผมวันไหนอยากต้มไก่ ผมก็ไปจับไก่บ้านพี่หลวงสักสองสอบ แลกกับขี้พร้า
ถ้าพอเริ่มกอบคำขาดทุนให้กู ผมมาไกลกอบแต่เปล่าเลย มึงคิดแลดีแต่บ่าว ว่าขี้พร้ามึงอันตัวเท่าใด เออ มึงคิดแลทีแล ถึงไก่กูอันหน่วย 1 กิโล แต่มึงมาแลก ไอ้ไรก็ ไก่มั่งแล้วขี้พร้ามึง
ไก่แล้วนัว ไอ้น้ำเต้าควักอยู่เนาะ น้ำเต้าควักออกมาเป็นปูปลาเสือไก่
นี่ก็แกงไรขนาดนี้อันเดียว โอ้ เอาบ่หน้าบ่นั่งกินได้แล้วอ่ะ โอ้
ช่วยกูจบไปหา เออ แล้วก็แบบ
ไปสนุกไว้กับพ่อแกเนี่ย ได้สักเดือนแล้วก็ค่อยมารับ
เออ บุษบา นี่เมื่อเป็นคำขอร้องของท่านอาจารย์ เราก็ไม่ควรจะคัดค้านคำสั่งของท่าน
เพคะ
ผมฝากลูกกับท่านอาจารย์ด้วย
ไปลูก เดินทางปลอดภัย แพ้แก่พระชนะแก่มาร
สาธุครับ เดินทางเถอะบุษบา
หนูลาท่านอาจารย์ก่อนนะจ๊ะ ไปลูก เดินทางปลอดภัย แพ้แก่พระชนะแก่มาร สาธุจ้ะ
ลาก่อน อีหลวง
อีหลวง กับกูเรียกอีหลวง
อันซอยแต่แหลงพันนั้น
มึงอย่าแหลง พระเบอร์นี้ต้องซิมเป็น
จริง
เออ แต่กูไม่นะ กูไม่รอบพระต้องซิมนี่ ถือว่ากูชอบ
ชอบ
เออ หนังไรหล่อๆ แล้วก็รับตายก็ได้แก
หนังไรหล่อๆ
เออ แต่ดูหนังเลิกเมมาได้โยม หนังเลิกแล้ว ได้เหมาตังค์ในกุฏินี่โยม มานูได้พระเลี่ยมทองไม่รู้ มานู เห็นเวลาเล่นหนังแขวนพระโกไม่ดีนัก หนังเลยเนี่ย หนังเปรตเดี๋ยวหลังกู ก็ติดพระ อันนี้มาแล้วจ้าโยม ปีหน้าจะได้หมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า แล้วในกุฏินู้นกูไม่ได้ไปกัน
อะไรมึง เฮ้ นายหนูนุ้ย ฉันนี่ถามที มึงอยู่ในวัดนี่ มึงเคยบวชสักหนหรือไม่ หืม เคยบวชสักหนหรือยัง
ฮะ
ว่าเคยบวชสักหนหรือยัง อยู่ในวัดนี้
บวชแล้ว
ไสที่ได้สึก
ไปยืนบาตร กูกวัดหัวโบ๋ใส่บาตร
ไปกวัดหัวเขาไส
เกลียด เดี๋ยวจะพอโบ๋ใส่บาตรจริงๆ เด็กสาวๆ 17 18 ใส่ไม่พรือ แต่คนแก่ๆ คนหญิงๆ อายุ 70 ใส่บาตรละกูเกลียด เกลียด
เกลียดไส
แจกตายโหง พอมาถึง
บนตาหลวง ฉันนี่ใส่บาตร
เราเปิดฝาบาตรก็ยกขันข้าวแล้วยกมือท่วมหัว มุบมิบ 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 ว่างอีได้ใส่ เรายืนกล่าวเหยียดแม่หมดกันครบทีนี่ตายโหง
ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐาน
อธิษฐานให้เสร็จก่อนคุยมาเปลือ กาดอยู่แก่จะบง บ่ใช่สักทีข้าวเปล่าหัวดอ
ลางทีเขามาไม่กับข้าวอีใส่
ไม่กับข้าวอีใส่เปลือ ลูกเจ้าเรือนตรวจดูกหมู เว้นไปกูกวัดหัวฝาบาตรอย่ากูมาใช่ แต่ใจลาดนั่น เสร็จจากบ้านนี้พ้นไปบ้านนู้น ยังแต่ลูกสาวอายุ 4 ปี
ลูกสาว
เออ ยังแต่ลูกสาว พ่อกับแม่ไปอยู่บนควนเนาะ พอไปถึงกูยืนบาตร
ลุงหลวง ลุงหลวงเอ้ย พ่อกับแม่ไม่อยู่ พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน ลุงหลวงเอ้ย พ่อกับแม่ไม่อยู่ พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน
ไสรู้ว่ากูไปยืนบาตรนี่ เหยียดแม่
อ่ะ ก็ไปทำงาน
นี่ นี่ กูเกลียดแต่มันกูเหมารถเครื่องโดยสารไปสองคัน ไปไหน กูตามไปบนควนนู่นแหละ
ไปเด็กก็ตัดยาง
เออ
หลวง มาถึงควนนี้เราตัดยาง เราได้ใส่ได้
ว่าได้ใส่ได้ก็ใส่ใส่มาจ้ะ
ตกลงได้เลย
ได้กี่ก้อนมา เจ็ดก้อน
แล้วกี่ก้อนมึงเอาไปฉันพรือ
เย็ดแม่ละเบลอซอยป่าในลาด จริงนะก้อน ซอยแปรสภาพได้ก็มันเคยเจ็ดอ้อ ซอยออกมาเบลอไม่กู
โอ้ ร้อยรุ่นนี้นะ นายเท่งอะลูกเคยบวชสักหนหรือยัง
ครับ บวชแล้วครับ
ตอนนี้เท่งก็เคยบวช
ครับ แต่ผมไม่ใช่บวชเป็นพระกิ๊กก๊อกเหมือนหนูนุ้ย ผมบวชผมได้เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสได้ไปเรื่องมาจากอาวาส
แล้วพันพรือที่ได้สึก
ก็พันนี้แหละหลวง